ติงลิงติงลิงติงลิงติงสติ๊กเจอเห็ดละโงกพี่น้อง
จะเฮ็ดหยัง อ้า
สติ๊กย่างไปก่อนเด้อ ก็ไปทับแถวมาพี่
ได้ ได้ของแซ่บแล้ว
นุ้ย
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้าครับ เช้านี้ที่ปลายพญา
เก็บเห็ดเหมือนเดิมป่าเดิม
พากันออกมาเบิ่งเห็ด เมื่อวานนี้เราเก็บ ยังมีดอกน้อยๆอยู่ พากันเลาะเบิ่ง คนใหญ่หรือยังวันนี้มาลุ้นกันครับ
ดอกที่เราเว้นไว้เมื่อวานจ้ะ มันใหญ่แล้วเด้อมือนี่เห็นดิพอดี นี่จ้ะ นี่ นี่มีแต่ห้อยขาของตัดเมื่อวานนี้ มีสองดอกนี่บ่ พี่พี่บ่เก็บ โอ้ หลายดอกเลย ตะมุตะมิอยู่ ดอกข้างหน้าก็เว้น นี่ดอกใหญ่เลยโบเห็นแสดงว่าเมื่อวานนี้ จำนี้เอาเลยเนาะเอาสิเว้นแต่น้อย น้อยแหงจ้ะ พี่พี่บอกเคพี่ดิดิดิ โอ้นี่ไง อ๋อ
ตัวไวอยู่เนาะ
เมื่อวานนี้เนี่ยโบเห็นได้สำนี่ โอ้ยเฟด น่ารัก นี่เว้นแบบนี้ เดี๋ยวมือใหม่เขาค่อยมาเก็บเนาะ นี่จ้ะ ดอกนี้สวยมากเลย พี่น้องว่าเห็ดก่อ หลายพื้นที่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดก่อจ้ะ แต่สติ๊กหันเฮ็ดเห็ดเห็ดน้ำหมาก เห็ดหนาเล่ มันสีเป็นสีออก เขียวๆอมก่ำหน่อยนึงนะโอ้พอดีบอกเห็นเต็มเลยมือนี่เอาดอกนี้ก่อน โอ้มาไม่ นี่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  โอ้นี่ไง โอ้มันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ จ้ะนี่เลยดอกนึง เราต้องสังเกตดีๆ ดอกสวย ดอกกำลังแข็งเลย ขาก็อ้วน นี่นี่เด้โอเค
ข้างในสิ
ฮะโอ้ยเสียติ๊กบ่เห็น เด็กเบิ่งซอยกันผู้นึงบ่เห็นผู้นึงก็เห็นจ้ะ นี่สติ๊กเห็นดอกนี้ ออกเป็นสีเหล่ๆเนาะ อ้อมเบิ่งต้นนี้เมื่อวานนี้หลายหลาย ส่วนมากถ้ามือนี้เมื่อวานเขาเก็บดอก บาน บานใหญ่ละมือมันก็เลยมีแต่ดอก พอดีพอดีเนาะ
ขึ้นมา
ดอกขึ้นใหม่ เปรียบก็เป็นผู้สาวสำน้อย ตะเอะตะแอะ อืม เห็นไหม นี่นี่นี่สติ๊กเห็น
สองสายตา
เซอร์เวอร์อยู่นี่ น้องว่ะหนึ่ง กินกับแจ่ว
อืมข้างหลัง
หนึ่งกินกับแจ่วค่ะพี่น้องวะคอมเมนต์บอก แม่นแต่มื้อนี้ต้องเป็นเมนูนึ่งแน่นอนเมื่อวานเราแกงแล้ว ดอกน้อย ดอกน้อยๆที่เราเว้นไว้ นี่ดอกนี้ ดอกดอกอะไรนี่ อืม สองดอกโอ้ จ้ะ สอดส่งสายตา ผู้ใดที่เราเว้นไว้ ก็แต่แอะอยู่โอ้พี่ดิพี่ดิพี่ โอ้หลายขนาดพี่ดิเต็มเลยโอ้ยเต็มเลยบอกพี่ เต็มเลยเต็มเลย นี่จ้ะ เมื่อวานเพิ่นน้อยเด้เนาะ
บ่เห็นเมื่อวานน้อย
มือนี่กะ ไง พาพี่น้องลุยมือนี้ชาร์จแบตเต็มที่แล้ว ขอบคุณพี่น้องเมื่อวานที่ เป็นห่วง บ่พากันพักผ่อนเลยพี่น้องวะ เห็นบ่ใบไม้บังบ่พี่น้อง
มีไปไหม
ลุยเลยน้องวะ ห่างว่าพากันพักกันผ่อนลงรถได้ก็ได้ มีเห็ด ลูกเห็ดออกก็เฝ้าเลยพี่น้อง แต่เดี๋ยวสติ๊กเอาดอกนี้ก่อนแนมเห็นแต่ไกลเลย เดี๋ยวเพียนเห็นเก็บกองถ่าบอกสติ๊กก็ได้ได้จ้ะ จักดอก กี่ดอกจ๊ะ
สาม
สามดอก โอ้ยดอกนี้ มันอยากโรยเลย อ่าดอกนี้ได้อยู่ ดอกน้อยๆฝุ่นที่สติ๊กว่า ตามมา แดงเต็มป่าดอกตะมุตะมิ นี่ก็ยังมีดอกน้อยที่มันยังบ่ใหญ่ก็ยังมีด้วยเนาะบ่เพียเนาะ
ออกเรื่อยๆ
ออกเรื่อยๆดิ สวย มีดีมีบ่ มีหนึ่งดอก
เปิดไปแล้วพี่น้องสี่ห้าดอก
ดอกกำลังพอดีแซ่บเลยจ้ะ ตะมุตะมิอยู่ แต่มือนี้ต้องเปิดเอาจ้ะเขี่ยไปใต้ใบไม้ อ่าบ่เห็นอะไรได้ดอกค่ะ ยังน้อยอยู่กันยังเด้อจ้ะ จุดน้อยๆอยู่นี่ เฟดเลย นี่ นี่ดอกเห็ดเฮามือนี่ ดอกน้อยๆงามๆ ไปดอกหาต่อ
ดอกใหญ่
แดงเป็นสง่าโลเลย สองดอกนี่วะ เขี่ยหาหมูมันก็ อ่ะหมดกินละ อืมเป็น กำลังเริ่มเป็นลาน้อยๆเนาะ ข้างหลังข้างหลัง อ๋อนี่ดิ ยังน้อยอยู่ เว้นไว้ก่อน ยังน้อยๆอยู่เลยได้หลายดอกคุณ นี่จ้ะ นี่ดิ นี่ดิ ไปเลือกเอาก่อน
ตรงนี้ก็ใหญ่นะตรงนี้นะ เห็นไหม
โอ้นี่ไงนี่ไง ดอกสวยๆเลย ตรงนี้นะเมื่อวานเขาเว้นเลยเนาะบอกเคนเนาะ
เว้นไว้
นี่จ้ะ สวยมาก เข้าแถวรอเลย พอดีมาถึงจังหวะกลับมาใต้เห็ดออกเนาะ
กินแกงเห็ดเลย
มีอีกบ่ ดอกกำลังสวยเลยจ้า อุ๊บ เพิ่นอยู่ฮกๆเมื่อวานนี่แนมเพิ่นบ่เห็นได้นี่ โอ้โอ้โอ้หลายดอกอยู่ ตามมาตามมา
หลายอยู่
ตามมาตามมา ฮึบฮึบ อยู่ใต้ใบไม้ เปิดแล้วบ่โอ้นี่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  ตามมาตามมาหลายดอกอยู่ ลี่อยู่ป่าฮกแท้ เลยถิ่นเด้ สองดอก เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย อยู่ใต้ใบไม้บุ เรียงเข้ากันเลย สามสี่ห้าดอก เห็ดกอ กอแดงหรือเห็ดน้ำหมาก เป็นน้อยๆเป็นตุ่มๆอยู่ก็ยังบุด จ้ะ โอ้ดอกนี้เหี่ยวแล้ว
ดอกพอดีสวย
สีนี่สวยสวยกว่าเคน มันเป็นสีขาวๆออกแดงนิดๆนี่จ้ะ มันคือบ่แดงหรือม่วงเลย มีดอกเดียวนี่บ่
ตกสี สีสวย
ที่เดิมบอกเคนเมื่อวานนี่เดี๋ยวไปเบิ่งดูค่ะ มีออกอีกอยู่บ่ นี่ไงมีโตมีโต มีดอกน้อยๆ ที่เป็นหมู่ใหญ่ๆเมื่อวานนี้จ้ะ นี่เด็มียังน้อยอยู่เว้น เล็กเกินแล้วก็ไม่เก็บรอให้มันโตก่อน มีอีกไหมจ๊ะ
ไปเรื่อยๆ
โอเค ติงลิ่งติงลิ่งติงลิ่งติงสาวติ๊กเจอเห็ดละโงกพี่น้อง
จะเฮ็ดหยัง ฮะ ที่ใด
นี่คุณนี่ทั้งเป็นไข่แล้วก็เป็นดอก นี่
โอ้
นี่นี่นี่
นี่ดิแม่นอีหลีถ้าแถวอยู่ใต้ใบไม้บ่ก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดก่อน
เปิดก่อนเปิดก่อน
แถวมันไปแบบไหน
นี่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 พี่น้องจ้า ว้าว ว้าวเก็บเห็ดละโงกเดือนกุมภายี่สิบกุมภา เดือนแห่งความรัก นั่นนั่น
มีอีกเนี่ยเดี๋ยวกำลังสอดสายตาทางหลังพ้น เผื่อมี
ณตอนนี้หาเห็นห้าดอกเนาะรวมไข่ข้างหลังอีกสอง
น่ะ
เนาะ
อ้าว
เดี๋ยวติ๊กย่างไปก่อนเด้อ ก็ไปทักแถวมาพี่
ได้ ได้ของแซ่บแล้ว
โอ้ยว่าแล้วว่าที่ที่เป็นเสื้อขาวๆฮะต้องเป็นเสื้อเห็ดละโงกเนาะบอกเคนเนาะ
แม่แต่เมื่อวานเขาเห็นซากดอกเลย
อืมนี่ดิ
น่ะ
เมื่อวานนี้แสดงว่าตรงนี้เป็นไข่เขาย่างมาบ่ถึงได้นี่เนาะ
เขาย่ามาแค่ต้นฮัน
เก็บก่อน
เขามองไม่เห็นดอก
นี่พี่น้องจ๋าได้กินเห็ดละโงกแล้ว
สามแล้ว
สาม ป้อนใส่เลย บักใหญ่เลยพุ่นนะ
ดอกเพิ่นใหญ่เพิ่นงามอีหลีอยู่นี่ฮะแล้วเพิ่นได้ออก
ดี
เจอของดีตัวนี้
ระวังระวัง
นี่ดิ
สองไข่นี่แหละฉันที่เห็นค่ะมันตะงานใส่เลย
โงกเหลือง
ดีสองไข่ ฮะเลาะหาอีกดูเผื่อเจออีก
เด็ก แหกหมานขนาดพี่น้อง พากันเดินหาเรื่อยๆพี่น้อง
บ่เจอเพิ่มเห็ดละโงก
มาเจอเพิ่มเห็ดละโงก
ได้หาดอกเลยจ้ะ
สงสัยลักออก หรือว่าออกชุดแรกนี่แหละ แต่เห็ด น้ำหมากนี่ ได้เก็บเรื่อยๆครับ เป็นหลาย
จริงๆยังออกอยู่ได้เห็ดละโงกเนี่ยนะบอกเห็ดเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นเสื้อขาวๆอยู่จ้ะ
อืมมันยังเพิ่งเริ่มออก
อืม แบบนี้ก็เอาเป็นนิมิตหมายที่ดีแสดงว่ามันต้องออกจากนี้ ก็คืออย่างนี้โอ๊ยหมอแม่นบอกเห็ดเห็ดเบื่อ หรือว่าเห็ดละโงก ไม่เห็ดหำพานบ่ บ่แม่นหำพานต้องเป็นสีเหลือง
มันไม่
ไก่เขี่ยกันใจเห็น
<laughs> ไก่ป่า ไก่ป่ามาเขี่ย
ดอกไม้
อืม
อ่ะบอกเคนโยนทุกเคยเล่นบ่
ดอก ดอกยาง มันอ่อน
อ่ะบอกเคนก็ถือมา
มันยังโอเคปะ อืม ดอกยาง
เราหาเห็ดอยู่ใต้ต้น
อืม อ่ะ
ยางนา
เห็ดชอบออกใต้ต้นนี่แหละพี่น้อง ต้นยางนา นี่ดิ มันยังไม่ทันแก่เลยมันก็หล่นแล้ว
นี่มันหล่นแบบนี้บอก
จ้ะ
แบบนี้ผมมีปะ
หล่นขนาด
พี่น้องมือได้แบบนี้
อืมผลงานของเรา
เท่ากับว่ามื้อนี้เรามาเก็บ เห็ดดอกน้อยที่เราบ่เห็นเมื่อวานกับที่เราจุ่มไว้เนาะ
นี่ดิ ครับ
แต่ยังได้พอกินคือเก่าจ้า
โอ้ได้เกงเลยเด็
ช็อตเด็ดของเราอยู่แบบนี้ นี่
หมานคักพี่น้อง
ทัก ใส่
ได้ไข่เพิ่มอีก
นี่ดิ นี่ โอ้ยหมานอยู่เด้อจ้าสำนี้ก็ได้
อืม
ถือว่าเป็นมินิมา เคยอย่างนะ
<laughs>
มิตนิมิตหมายที่ดีว่าเห็ดละโงกสิออกจ้าบัดนี้
ที่ออกให้เราได้กินได้เก็บอีกแล้ว
จ้าคลิป
นี่
เห็ดในตะกร้าเนี่ยสาวติ๊กเอาไปหนึ่ง เอาไปหนึ่งไอ้เจียวข่าวที่พี่น้องคอมเมนต์บอกจากเพราะเมื่อวานของแกงแล้วเนาะบอกเกณฑ์เนาะ
ครับผม
อาจจะบริเวณเมนูให้พี่น้องเบิ่งด้วยจ้าจะพาพี่น้องไปหาเลาะต่ออีกมาลุ้นกันว่าเราสิพาพี่น้องไปหาเห็ดหยังเนาะจ้า
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า